สัพพะเคราะห์เสดียดจันไรวิวันเตเยสพะทนังสพะลาพังภวันตุเมรักกันตุสุลักกันตุ
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ นี่มางานวันเกิดน้องโมเมนะครับ
พุทธังกันตเรนังธัมมังกันตเลนังสังฆังกันตเลนังกกไม่ไผผูกอยู่ไฟไผฝัง
น้องไอด้านะครับ นี่ครับน้องไอด้า นี่ก็
ทั้งกกได้แก่พระไพรทั้งไพรได้แก่พระธรณีสามอมคือ
จะเป็น น้องดาวมงคลนะครับกับพ่อเลินนะครับ
ราชิอัดกำมังอมทะเรทะเรสหายยะโอพุทโธพระเจ้าสั่งมาให้กูหักผีไพรมือเบื้องซ้ายกูถือมีดบางง่าด้านหน้ามือเบื้องขวาก็ถือง่าสร้างหน้าปากกขากตะวันตินลุยันพระอาทิตย์สหับเพ่ง
นี่ก็ เริ่ม จะ เรียก เป็น สู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญนะครับ
คอยโชคดีมีชัยอายุวันนังสุขังพลัง มันเวลาจำกัดแห้งโพด เจ้ากับ3 โมงไปกับ3 โมง
นะครับช้างมาเยอะ
จะจุด 3 โมง
มากเลยครับ
มื้อนี้ โต
นี่ก็จะเป็นน้องบัวพลอยนะครับ ชุดขาวนะครับ นั่นก็จะเป็นคุณยายบัวลอยนะครับ ชุดหลากหลายสี หลากหลายมากๆเลย
ฮัลโหล
คุณยายบัวลอย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและเข้ามาให้กำลังใจนะครับ น้องไอด้าด้วยนะครับเข้ามาติดตามให้น้องไอด้าด้วยนะครับ ดาวมงคลนะครับสวยนะครับชุดเขียวเลย เขียวออกทองนะครับ นี่น้องปีใหม่นะครับ น้องอรไทยนะครับ นี่สามสาวนะครับอันนี้ก็มาด้วยนะครับน้องตัวเล็กก็มา
ไปลัก เด็กหน่อยมาไปทางใดบ่รู้
ได้ไปไหนน่ะ
ตอบขาหลังขาหลัง ขาบังเจ้าจับ ขาแล้วก็ใส่ อีกประมาณจัก เม็ดหนึง ลงมาหานี่หา10 เส้นลงไปหาพุทธหา10 เส้น
น้องดาวมงคลนะครับ
ต่อแบบขากลางแล้วครับ
กับ น้องบัวพลอย
เขาก็ใส่แยงได้เจ้า
สวยทั้งคู่เลยนะครับ
บ่ต้อง
หนุ่มน้อยครับสาวน้อยนะครับ
ใส่สีใดก็ได้ พอห่างแยงไปเขาก็คุ้มแยงอยู่เลย
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับบางเที่ยวก็ไปอาบน้ำแล้วนะครับ <laughs> ยายบัวลอยครับวันแหววกับเพื่อนๆเลย ยายบัวลอย <laughs> ระแวงเลย
จอยเนาะจอยขาหลังเนาะ หายาก
จอยยากเนาะ
ไปใส่กินหยัง
ดาวมงคลครับ
อยู่เลยเด้ ย่ามไปบ้านกินได้ดีแต่ได้
งั้นบ่ อยู่นี่เห็นหมูหลายเนาะ
เห็นหมูหลายบ่อยากข้าวเดียวเลย
ของผมบ่ให้กินแล้วตอนเช้าไว้กินถ้ากินแน่น้อยๆเนี่ยเริ่มแล้ว
เดียวกัน
เริ่มจะเสร็จพิธีแล้วนะครับเริ่มจะเสร็จพิธีแล้ว เริ่มจะผูกแขนนะครับทำ คล้ายๆผูก ให้กำลังใจนะครับ ผูก ให้กำลังใจกับ ควานเขียวนะครับ ผูกแขนข้อมือนะครับ เพื่อจะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีโชคมีลาภ กับบ้านใหม่นะครับ นี่ครับหนุ่มน้อยกับสาวน้อยนะครับเดิน ถ่ายรูปคู่กันนะครับ ก็ฝากพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับและน้องไอด้าด้วยนะครับเข้ามาติดตามได้ช่องทางช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ วันนี้ได้มาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ ให้พี่โมเมจ๋านะครับ ดาวนะ เริ่มจะเสร็จพิธีแล้วนะครับ อาจารย์ก็ได้ เดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ครับอาจารย์เริ่มจะ ไปงานอื่นนะครับอาจารย์งานเยอะมากๆเลยครับวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ นะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ อาจารย์ไปแล้ว วันนี้เป็นวันดีนะครับวันนี้รู้สึกจะขึ้น เยอะนะครับขึ้นหลายบ้านหลายเชือกอยู่นะครับ ว่าวันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะครับ ของใน เดือนนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ หรือจะเข้ามาติดตามน้องไอด้าก็ได้ทางช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ